สวัสดีเจ้า ในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นอยู่ก๋างต้งนะเจ้า อุ้ย งดงามขนาด กะมาธุระเนาะ กะผ่านมา กะเนี่ย เป๋นวิวภูเขา ตรงนี้เขาจะฮ้องบ้าน อะหยังก่อ บ้านหัวขัวนะเจ้าเนี่ย จะเป๋นถิ่นบ้านหัวขัว โอ้ย เฟิร์นไปธุระตรงปุ้นมานู่น ทางเส้นนั้น ทางเส้นนั้นไปปุ้นนะเจ้า ก็ผ่านมาเนาะ แล้วก็อ้อมมา หันก๋างต้งแล้ว โอ้ย สุดยอด ธรรมชาติพอแล้ว ดูผ่อต้นข้าว ต้นข้าว หันก่อ ลมพัด ผ่อลมพัดต้นข้าว ธรรมชาติขนาดไหน เฟิร์นชอบมากเลย ข้าวหอมหอมนะเจ้า เนี่ย ดู ธรรมชาติมาก เป๋นวิวอะหยังตี้ โอ้ย สดชื่น สดใส งามแต๊ งามว่า มันจะเป๋นก๋างต้งหมดเลยนะเจ้านี่ฮะ เป๋นก๋างต้งหลายเจ้าของเนาะ พดปุ้นนะเจ้า กี้เฟิร์นมาตางปุ้น มันหนทางมันจะอ้อมน่ะ มาจากตางปุ้น เพราะว่าไอ้เฟิร์นอ้อมออกจากปุ้น เพราะว่าธุระของเฟิร์นจะอยู่ฝั่งโน้นเนาะ ขับรถอ้อมมานี่นะเจ้า นั่นน่ะ ตรงหั้นจะเป๋นกาดห้วยก่ำ แล้วก็เฟิร์นก็ขับรถเข้ามา มาฮับอากาศบริสุทธิ์นะเจ้า ก็มีบ้านคนอยู่เนาะ เขาเจ้าของเขาก็อยู่ ก็ตรงนั้นเขาล้อมรั้ว ทีแรกจะเข้าไปขอถ่ายยูทูบแล้ว เจ้าของเขาบ่อยู่ เฟิร์นก็เลยบ่เข้าไป นะเจ้า มันเป๋นอะหยังตี้เหมาะขนาดนะเจ้า ธรรมชาติมากๆ เลย ยืนอยู่ สุดยอด สวยงาม หอมข้าว เดินไปทางไหนก็มีแต่ข้าวนะเจ้า ตรงนี้ก็จะมีห้างน้อยตวยนะเจ้า มีห้างน้อยเหมาะเลย จะเป๋นก๋างต้ง เนี่ย ตรงหั้นก็จะเป๋นบ้านคนนะเจ้านะ แต่เขาปิดรั้ว เขากั้นรั้ว คนบ่อยู่ คนบ่อยู่เขาก็บ่ถ่ายเนาะ ทีแรกว่าจะไปขอถ่ายเขานั่นแหละ เพราะว่าเขามีสระมีอะหยังนั้นนะอยู่ในหั้น เขาก็จะปลูกพืชเกษตรอะหยังของเขานะ เฟิร์นก็ว่า เออ จะไปขอถ่าย ก็พอดีเขาปิดเนาะ ดูนะ ธรรมชาติขนาดไหนเนาะ ฝนก็จะตก นี่ช่วงบ่ายนะนี่เจ้า เนี่ย เป๋นธรรมชาติมากๆ อันนี้ฝั่งนี่นะเจ้า มันจะมีสองฝั่ง เหมาะเหมาะ ก้อนเมฆ โอ้โห บ่เคยได้ฮับอะหยังจะอี้เลยอะ เมินน่ะ บ่ค่อยจะได้มานะ ถ้าบ่ผ่านมาทางลัดนี่จะบ่หันเลยนะ มันก็จะเจอแต่ถนนลาดยาง เจอแต่รถนะเจ้า นี่เฮามา โอ้ย เฮาลัดมา พอลัดมาปุ๊บ โอ้ย เห็นมันเป๋นธรรมชาติ เฟิร์นก็เลยถ่ายไว้ก่อน บ้านคนก็ปะเลอนะเจ้า ตรงปู๊นนะ นี่ฝั่งนี่ นี่ก็จะอีกฝั่งนึ่งนะเจ้า เนี่ย เฟิร์นมาต๋ามถนนเส้นเนี่ย เนี่ย ถนนเส้นนี้ก็จะโค้งไปปู๊นนะเจ้า ปู๊น เฟิร์นก็มาจากอำเภอจุนเนาะ ปู๊น เฟิร์นมาทางลัด ตรงปู๊นก็จะเป๋นถนนลาดยางนะเจ้า ปู๊น เฟิร์นบ่ได้ไป เฟิร์นลัดมา เฟิร์นว่า เออ หาอะหยังแนวตี้ว่ามันฮับธรรมชาติสักหน่อยเต๊อะ อี้นะ เนี่ย มันก็เป๋นธรรมชาติแต๊ๆ นะเจ้า เหมาะแต๊เหมาะว่า ฝนก็ก่ำลังจะตก ตั้งเค้า เหมาะ ก็คลิปนี้ก็เฟิร์นก็หื้อมาฮับธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติตี้งดงาม ธรรมชาติตี้สวยงาม ธรรมชาติตี้เขามีนา มีข้าว หอมหอมนะเจ้า หอมต้นข้าวนะ โอ้ย พอจะจอดรถปุ๊บเนี่ย โห ชอบมากเลยอะ หอมแต๊หอมว่า ยิ่งลมพัดมานะ โอ้โห สุดยอดเลยนะเจ้า เนี่ย เป๋นอะหยังตี้ เอาเหรอ ข้าวนี่ถ้าจะเป๋นข้าวหอมมะลิ เนี่ย นี่มีปูตวยนะเจ้านะ เนี่ย หอมหอม ยิ่งมายืนตรงนี้ก็หอม ฝนก็จะตกแล้ว เป๋นธรรมชาติอะหยังจะอี้เนาะ งามใบงามเหงา บ่อยากหื้อกลับเลยนี่ หอม หอมต้นข้าว <laughs> ก็มันก็อยู่เนี่ยนะ เฟิร์นบ่เคยมาสักเตื้อทางเส้นเนี่ย ก็มาครั้งแรกอี้เต๊อะเนาะ มาครั้งแรกก็ถ่ายคลิปหื้อท่านผู้ชมผ่อก่อนนะอี้ละ งามแต๊อะเจ้า งาม มันมีแต่ทุ่งก๋างต้งก๋างนานะเจ้า มันเป๋นธรรมชาตินะ กับภูเขา กับก้อนเมฆ แล้วก็สายลม อู้ย พัด ข้าวก็ โอ้โห อย่างหอมเลย ขอบคุณตี้รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า คลิปนี้เฟิร์นก็จบแต่เนี้ย จบตี้ธรรมชาติก๋างทุ่งนา เพราะว่ามันหอม นานๆ ปี๋นึ่งก็จะได้เจอครั้งนึ่งนะเจ้า เพราะว่าเฟิร์นบ่ใค่ได้มานะเส้นนี้เนาะ ก็ลุยมาถามเขา เขาว่าลัดมาได้อี้นะ ลัดมาแล้วก็ไปออกห้วยเกี๋ยงได้อี้นะ เฟิร์นมาครั้งแรกนะนี่ ครั้งแรกของเฟิร์นเลยเนี่ย ตี้มาเนี่ย ก็คลิปนี้เฟิร์นก็จบแต่อี้นะเจ้า ขอบคุณตี้รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า ขอบคุณเจ้า